เอาเอกมานีกรเอามาหาหมองนั่งเอาไฟรอรองอ,งงอะคือถแหนีคือบี่งบ้ยเด้ดดดดดค่ะแต่หยบสุภาพรง่แข้งแรงเขาเรกกัน เล่นละนวลงหลายๆพ่อแล้วก็อย่าลืมไปเล่นน้ำพ่อเอกหลายๆแน่อืาพ่อเอกเงาเล่นเขาเช่นน่อย พี่พอเน่ว่าสิแม่วนปะวนวนวนวหล่าเด้กฟังซุ้มเอ้พอขึ้นไปสาวสุ้มเอาพี่ทันหนีภพปะโอ้ยโอ้ยนั่นไหม มันเนะี่ยมันเกิดคืนรถตัว คืกกระเบนร่า,างกายแข็งแรงอย่างเดียวตอนเดี๋ยวอย่างอื่นก็จะตามมา <Okay. S 1> ส้อยต่อไปนี<ๆ>่จ้ะแ่แม่ฟไฟแม่ฟไฟแ<ๆ>ม่ไฟ<ๆ>ขอโทษค่ะเสนน้ม<ๆ>ึ้ไม่ต้องซื้อย มันฟรีใหม่เด้อค่ะมาเ <ผล S 1> ป,ป,ป็นแบบรายการแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ยิ่งด่างยื่งดาพี่นี่มันนทางหมดคิมอีกก็ชบบาลาครับเลยอะไรนี่บังลาครับบังลาครับไ่บางลาคลบขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่่ะลงคิดอยก็นได้หน่อยนะเพร่เศร้าหลงอเราเสียงยังเลยังรักยิบายู่ไ่หาจะเอากลงคอมาได้เตคอเรากื่งทีใช้เวียคแล้วเตรียบจะขึ้นบางลาครับพู่กันให้เพจตอนพอตนกับแม่สูยู่เทิงยู่เทิงค่ายอ่อนไหมจ๊ะยู่เทิงโชว์ค่ายอ่อน